นวกะภิกษุภัสการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระปรเมศวร วรวฑฺฒโน เลขที่หก คณะกุฏิ สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร เรียงความแก้กระทู้ธรรมครั้งที่สี่ สนฺโต สคฺคปรายนา สัตบุรุษมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งสุภาษิตที่ลิขิตไว้ ณ เบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป ดำเนินความว่า สัตบุรุษ หมายถึง คนดี คนสงบ ซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้ บุคคลที่ไม่ว่าใครต่างก็พึงปรารถนา อยากที่จะคบหาและเข้าใกล้ เพราะสามารถมั่นใจได้ว่า คนดีนี้จะไม่นำสิ่งเลวร้ายมาสู่ตัวเรา นอกจากนี้ยังจะมอบแต่สิ่งดีๆให้แก่เราอีก ดังนั้นการจะปฏิบัติตนให้เป็นคนดี เป็นสัตบุรุษ จะต้องพิจารณาถึงคุณลักษณะที่มีอยู่ด้วย สัตบุรุษประกอบด้วยสัปปุริสธรรมเจ็ดอย่าง คือ หนึ่ง ธัมมัญญุตา คือความเป็นผู้รู้จักเหตุ เช่น สิ่งนี้เป็นเหตุแห่งความสุข สิ่งนี้เป็นเหตุแห่งความทุกข์ สอง อัตถัญญุตา คือความเป็นผู้รู้จักผล เช่น สุขเป็นผลแห่งเหตุนี้ ทุกข์เป็นผลแห่งเหตุนี้ สาม อัต อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตน ว่าเรามีเท่าไหร่ควรใช้แต่พอควร สี่ มัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณ เช่น กินข้าวอิ่มก็ควรพอ ห้า กาลัญญุตา คือรู้จักกาลเทศะ หก ปริสัญญุตา คือเป็นผู้รู้จักชุมชนหรือการอยู่ร่วมกัน เจ็ด ปุคคลปโรปริญญุตา คือการเลือกคบผู้คน สิ่งที่สัตบุรุษควรประพฤติ หนึ่ง พิจารณาไตร่ตรองแล้ว ติเตียนผู้ที่ควรติเตียน สอง พิจารณาไตร่ตรองกล่าวสรรเสริญผู้ที่ควรสรรเสริญ สาม พิจารณาแล้วไตร่ตรอง แสดงความไม่เลื่อมใสในฐานะที่ไม่ควรเลื่อมใส สี่ พิจารณาแล้วไตร่ตรอง แสดงความเลื่อมใสในฐานะที่ควรเลื่อมใส ซึ่งสัตบุรุษได้ถูกกล่าวถึงในนวโกวาทเรื่องสัปปุริสธรรมเจ็ดอย่าง สัตบุรุษเมื่อปฏิบัติที่กล่าวมาข้างต้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จะสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ และจะเข้าถึงสุขที่ยิ่งกว่าสุขในสวรรค์ คือการเข้าสู่นิพพาน สมดังสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายธรรมปทคาถา ว่า ปัญญายะมัคกัง อลโส นะ วินทติ คนเกียจคร้านย่อมไม่พบทางด้วยปัญญา ดำเนินความว่า ปัญญาจะเกิดขึ้นกับบุคคลใดๆ ได้นั้น ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้หมั่นประกอบความเพียร ในการศึกษาเล่าเรียนและแสวงหาประสบการณ์ คนที่หมั่นศึกษาหาความรู้เช่นนี้ ย่อมเป็นผู้ที่มีปัญญามากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ที่ไม่มีความขยันดังกล่าว ย่อมเป็นผู้ปราศจากปัญญา เรียกอีกอย่างได้ว่าคนเกียจคร้าน ลักษณะของคนเกียจคร้านประกอบด้วยหกประการ หนึ่ง มักอ้างว่าหนาวนักและไม่ทำงาน สอง มักอ้างว่าร้อนนักและไม่ทำงาน สาม มักอ้างว่าเย็นแล้วและไม่ทำงาน สี่ มักอ้างว่าเช้าอยู่เลยไม่ทำงาน ห้า มักอ้างว่าหัวค่ำนักแล้วไม่ทำงาน หก มักอ้างว่ากระหายนักแล้วไม่ทำงาน กล่าวได้ว่าผู้ที่เกียจคร้านคือผู้ที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง ยกข้อ ยกข้ออ้างต่างๆในการในทำนองเดียวกัน เพื่อที่จะไม่ปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างตามหลักธรรมในนวโกวาทเรื่องเวสารัชกรณธรรม คือ ธรรมทำความกล้าหาญ ห้าอย่าง คนเกียจคร้านย่อมไม่มีธรรมห้าอย่างนี้ ศรัทธา หนึ่ง ศรัทธา เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ สอง ศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย สาม พหุสัจจะ ความเป็นผู้ศึกษามาก สี่ วิริยารัมภะ ปรารภความเพียร ห้า ปัญญา รอบรู้สิ่งที่ควรรู้ การที่เราจะพ้นจากความเกียจคร้านนี้ได้ จะต้องใช้ความเพียรในการปฏิบัติ หากไม่มีความเพียร ปัญญาย่อมจะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ สรุปความว่ามนุษย์จะต้องดำเนินชีวิตด้วยการพูดดี คิดดี ปฏิบัติดี รู้ว่าสิ่งใดสมควรปฏิบัติ หรือไม่สมควรปฏิบัติ โดยการจะรู้ได้ต้องใช้ปัญญาเป็นที่ตั้งพิจารณาปัญญา จึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่มนุษย์ทุกคนล้วนต้องมี แต่การจะมีปัญญามากหรือน้อยนั้นล้วนขึ้นอยู่กับบุคคล หากบุคคลใดเป็นคนเกียจคร้านย่อมไม่พบทางที่จะพบปัญญา ในทางกลับกัน หากผู้คนนั้น หากผู้นั้นมีความเพียรขยันใฝ่รู้ และมุ่งมั่นปฏิบัติแล้ว ย่อมมีหนทางที่จะพบปัญญา การกระทำเช่นนี้เป็นเหตุที่จะนำพามนุษย์ให้พบหนทางแห่งความสงบ ที่เป็นผลของการกระทำอย่างแท้จริง สมดังสุภาษิตที่ยกไว้ณเบื้องต้นว่า สนฺโต สคฺคปรายนา สัตบุรุษมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า มีนัยดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้